โย ผมกลับมามหาลัยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้อยู่ที่หอใหม่ ผมก็ได้เก็บของไปนิดนึงแล้วนะ อันนี้ก็คือของกินที่ซื้อมาใช่ไหม แต่ผมมีอย่างอื่นที่เก็บไว้ที่อังกฤษด้วยนะครับ เขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลย แต่ผมรู้สึกหิวมาก ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะ ลองเดินเข้าไปในมหาลัยกันดูดีกว่านะครับว่า จะมีอะไรกินบ้างเขาอาจจะมีแบบ food stall ขึ้นมา เผื่อจะมีของขายนะครับ ไม่งั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินอะไรแล้ว
ยินดีต้อนรับกลับมาที่อังกฤษนะครับ แล้วมหาลัยปีสองของผม ปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่ผมจะได้อยู่หอนอกนะ หลังจากอยู่ที่นี่มาประมาณ สาม ปี ก่อนที่จะรีวิวหอผมขอเดินเข้ามหาลัยไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่านะครับ เดินลงมาจากห้องก็เนี่ยมีประตูเยอะมากเหลือเกินนะครับ เมื่อกี้ผมหลงไปทีนึงแล้ว ระยะทางจากหอไปมหาลัยเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ หรือเดินประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองครับ หนึ่งในสาเหตุที่ผมเลือกหอนี้ก็เพราะว่า
Food stall ก็
location นี่แหละครับ
ไม่มี
ทำเลดีมากเลย จะได้ไม่ต้องรีบตื่นไปมหาลัยนะครับ แล้วตรงข้ามกับหอผมก็มีเทสโก้นะครับ เดินข้ามถนนไปนิดเดียวนาทีเดียวก็ถึงแล้ว ถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วโชคดีที่ผมเดินกลับห้องถูกนะครับ หลังจากที่เดินผ่านประตูไปเยอะมากมายเหลือเกิน
มีใครมาอ้วกอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเก็บของของเรากันดีกว่านะครับ เมื่อกี้เขาตั้งอยู่ตรง หน้าประตูเลยนะ ตลอดทั้งปีผมต้องเดินผ่านเศษอ้วกตรงนี้ใช่ไหม
ช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาผมฝากของไว้กับ Univis นะครับ ผมจะได้ไม่ต้องขนของกลับไทยไปทั้งหมด ขอมาแอบใช้ลิฟต์คนใช้วีลแชร์นิดนึงแล้วกันนะ เพราะว่าผมอยากรู้มานานแล้วว่ามันรู้สึกยังไงนะครับ แล้วก็มาเอาอีกกล่องหนึ่งนะครับ ที่ผมใส่กระเป๋าเดินทางเอาไว้ แล้วผมเกือบทำกุญแจหายนะครับ ตรงนี้ ผมเพิ่งมาอยู่แค่ไม่ถึงสี่ชั่วโมงนะครับ ผมจะทำกุญแจหายซะแล้ว
ด้วยความที่ผมนอนไปสี่ชั่วโมงเองนะครับ แล้วก็อยู่ต่าง time zone ขนาดนี้ คือผมนั่งเฉยๆผมก็มึนหัวแล้วต้องมานั่งยกของแบบนี้อีก โชคดีนะที่มี <laughs> ผมเอาหงไทยมาสองอันเลย <sighs> จริงๆผมอยากได้สีเขียวนะครับ แต่ว่าอันนี้สีเหลืองนะ อันนี้สีขาว ผมอยากได้สีเขียวแต่ว่ามันแบบหาไม่เจออะ
ขอเชิญชมภาพไทม์แลปผมเก็บของในมุมที่แปลกที่สุดนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะเอากล้องไปวางไว้ที่ไหน ผมเลยวางไว้บนเก้าอี้นี่แหละ
เมื่อกี้ที่ผมถ่ายมันเป็นมุมกล้องที่แย่มากๆแล้วมันทุกคนคงไม่เห็นอะไรเลย แต่ที่ผมเห็นก็คือ เห็นผงๆนี่ไหม <laughs> มันติดอยู่กับทุกอย่างที่อยู่ในกล่องนี้นะครับ แม้แต่แชมพู มันมันคือมันคือผงโปรตีนของผม เนี่ยผงเนี้ย มันหลุดออกมาได้อย่างไรก็ไม่รู้ เห็นเปียกๆนั่นไหม มันจะเปียกได้ยังไง อ๋อ มันเปียกได้ถ้ามี ซอยซอส เอาตรงๆอันเนี้ยไม่ควรไม่ควรแพ็คมาอยู่เลย แต่ นึกว่าแบบพันแบบนี้มันจะรอดเว้ย อย่าหาทำนะครับ อะไรที่มันทิ้งได้ก็ทิ้งไปเถอะผมก็อยากจะล้างของพวกนี้ใช่ไหม แต่ว่าดูฉันแต่ว่าดูนี่ซะก่อน ผมนึกว่ามันเป็นฟีเจอร์ครับ โอ้โห น้ำรั่ว ทราบว่าเขาได้มาเช็คห้องผมก่อนหรือเปล่าก่อนที่ผมจะย้ายเข้ามา คือไฟในห้องน้ำมันก็ไม่ติด <laughs> ไอ้ก๊อกนี้มันก็พังได้ไงวะ โอ้โห
อ่าโอเค First impression ในส่วนนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะครับ
แค่เอาออกมาจากกล่องก็เหนื่อยแล้วเหลือต้องใส่อีกดูดิ เราก็ยังไม่ได้เอาเสื้อผ้าออกมาเลยนะครับ เพราะยังไง เพราะว่าทำไมเหรอ เพราะห้องนี้มันไม่มีตู้เสื้อผ้าครับทุกคน ดูนี่ นี่คือตู้เสื้อผ้านะ ผมยังเข้าไปอยู่ในตู้เสื้อผ้านี้ไม่ได้เลยครับ แล้วผ้าอะไรมันจะเข้าไปได้ คือ มันกว้างแค่นี้ แล้วมันไม่มีชั้นด้วยนะ ไม่มีชั้นวาง ต้องวางที่พื้นนะครับ เสื้อผมต้องวางที่พื้น แล้วก็มีแบบที่แขวน คือเสื้อทุกตัวมันก็แบบ แขวนไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเสื้อมันยืดอะไรหมด แล้วก็ตรงนี้มีอีกตู้หนึ่งนะ ตู้นี้ผมก็ใช้ใส่ เอ่อกางเกงไว้ เพราะว่ามันใส่ข้างกันกับเสื้อไม่ได้ เออ คืออยากจะรู้มากว่า <laughs> จะมีไอ้ตรงนี้ไว้ทำไม ดู ดูพื้นที่ พื้นที่มาถึงตรงนี้ก็ได้ เห็นว่า เนี่ยตรงเนี้ย คือพี่ทำ ทำตู้เสื้อผ้ามาสิ คือหอที่แล้วของผมนะครับ มันมีเก๊ะกับชั้นวางของอะไรนู่นนี่นั่นเยอะมากจนแบบใส่ครบหมดทุกอย่างอะตู้เสื้อผ้าคือใหญ่มาก แต่อันนี้คือตู้เสื้อผ้าแบบโคตรเล็กนะครับ แล้วค่าเช่าคือแพงกว่าแบบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้คือ <laughs> ผมไม่รู้จะเก็บของยังไงให้เสร็จ เพราะว่าไม่รู้จะเอาไปเก็บที่ไหน มันไม่มีที่เก็บแล้ว อ่ะไหนๆก็แกะกล่องแล้วนะครับ เขามีของแถมมาให้สองอย่าง มาแกะกล่องกันดีกว่า เขามีแก้วกาแฟมาให้นะครับ นี่มี และที่ไม่ซื้อมาจากไทยเพราะผมจะซื้อมาแล้วแบบคล้ายๆแบบนี้อันหนึ่ง อืมเอาไว้ชงกาแฟชงชาไปกิน Begin Begin big every day อืมโอเคใช้ได้เนี่ย ดูของดีของดีแล้วอีกอันหนึ่งอีกกล่องหนึ่งคือที่ผมตั้ง กล้องไว้อยู่ ไปไหน โอเคคราวนี้กล้องผมมันเละไปหมดแล้วนี่นะครับเขาน่าจะเป็นข้าวกล่องนะครับผมจำผิด นี่ข้าวกล่องไอ้กล่องข้าวเอาไว้ใส่ข้าวกล่อง Grab and go มี ช้อนส้อมมีดมาให้ด้วยนะครับมีกล่องข้าวมีช้อน มีมีด มีส้อมเขาให้เอาใส่แบบตอนเช้าเขามีอาหารเช้าให้นะครับเขาให้เอาใส่กล่องแล้วก็แบบไปกินข้างนอกก็ได้หรือจะเอาไปกินข้าวเที่ยงอะไรอย่างนี้คือถือว่าดีเลยนะคือแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้เรื่องบริการนะครับเขาทำดีมากแต่ว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ ดูที่ล้างจานแล้วก็ไฟในห้องน้ำแล้วทีวีผมก็ใช้ไม่ได้เมื่อกี้น่าจะเห็นกันแล้วเมื่อกี้เห็นจอทีวีกันกันหรือเปล่าเออมันใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็มันมีฝุ่นเต็มเลยจอทีวีตอนนี้คือเรายังไม่มีวิธีที่จะเก็บถุงเท้าที่ดีกว่าคือตรงนี้นะครับก็คือต้องปีนเก้าอี้ขึ้นมาเก็บถุงเท้า เพราะว่า ไม่มีลิ้นชักให้ใส่กางเกงในกับถุงเท้าก็มากองรวมกันอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งผมไม่ชอบเลยแบบกางเกงในกับถุงเท้าคือสิ่งที่ผมต้องการแบบ ต้องการให้มัน หยิบง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะไม่ใช่ต้องปีนขึ้นมาตรงนี้นะ
ผมเดินมาเอาจักรยานที่จอดฝากไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะใส่ตรงไหนของคลิปดี ผมเลยมาใส่ตรงนี้แล้วกัน
ล็อกผมยังอยู่หรือเปล่า หลักฐานชัดเจนครับ <laughs> จักรยานหาย ถ้าเสียถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายนะครับแต่ว่าแปลกใจไหม ไม่แปลกใจเลยเอาตรงๆ คือคิดไว้อยู่แล้วว่าเรื่องแบบนี้มันแบบอาจจะเกิดขึ้นแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน แล้วตอนกลางคืนคือมันโคตรมืดเลยมีไฟแบบดูห้องมืดขนาดนี้ ไม่มีโคมไฟให้ด้วยนะ นึกว่าแบบจะมีโคมไฟมาให้ ห้องมันมืดๆแปลกๆว่ะเอออรุณสวัสดิ์ครับทุกคนทำไมผมยังใส่เสื้อตัวเดิมเพราะเมื่อคืนผมหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วผมก็ตื่นมาตอนตีห้าจริงๆกะว่าจะเก็บเสื้อตัวนี้ไว้ใส่วันนี้ต่อนะ แต่ว่าแบบผมใส่นอนอะไรไปแล้วด้วย แล้วก็ มันก็เหม็นบาร์บีคิวด้วยนะครับเมื่อวานไปลมควันมาก็เดี๋ยวไปดูมื้อเช้าที่นี่นะครับที่นี่เขามีมื้อเช้าให้ฟรีนะตอนเช้าเออมื้อเช้ามันก็ต้องให้ตอนเช้าแล้วระหว่างน่าจะก่อนสิบโมงนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูกันขออาบน้ำก่อนนี่คือเสื้อที่รีดมาแล้วนะ คือกะว่าจะเอามาใส่วันที่สองเพราะว่าเพราะจะได้รีดมาตั้งแต่บ้าน แต่มันยับหมดแล้วครับทุกคน โอ้โห ผมขี้เกียจรีดรีดเสื้อนะ แต่ไม่เป็นไร ยังไงก็ใส่อะไรทับอยู่ดีนะ เมื่อกี้ผมไปเดินดูมาแล้วนะ เพิ่งเดินออกมาเพราะว่าเขาไม่มีจานให้นะครับ เดี๋ยวผมไปซื้อน้ำยาล้างจานก่อน ก็ จะได้ล้างข้าวกล่องกล่องข้าวที่เขาให้มาวันนั้น แล้วอยู่ตรงนี้ก็ดีนะครับ เพราะว่าเทสโก้อยู่แค่ตรงนี้เอง นี่เดี๋ยวเดินไปแป๊บเดียว เราต้องมาเดินหาน้ำยาล้างจานอย่างนี้นะครับ ผมไม่เคยซื้อน้ำยาล้างจานเลย เพราะว่าปีที่แล้วให้ให้เพื่อนในหอซื้ออย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไปใช้แบบฟรีๆนะ
เมื่อกี้ผมบอกไปใช่ไหมว่าอาหารเช้ามันฟรี แต่มันไม่ได้ฟรีหรอกเพราะว่าเราจ่ายรวมไปในค่าหอแล้ว ในนี้ก็จะมีขนมปังปิ้งนะครับ มีแยม มีอะไรมาให้พร้อม มีกาแฟให้ มีชา แล้วก็อาหารเหมือนอาหารโรงแรมอังกฤษทั่วไปนะครับ มีไส้กรอก ถั่ว ขนมปังต่างๆ แล้วก็ไข่อะไรประมาณนี้นะครับ
ก็กินอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ คือโอ้โหมันดีมากเลยอะทุกคน แบบว่า เหมือนได้กินอาหารจากในโรงแรมเลยนะครับ แล้วก็ได้ชามาแก้วนึงด้วยนะครับ โอ้จริงๆผมไม่ต้องซื้อชาเองแล้ว ตอนแรกกะว่าจะซื้อชา ไม่ต้องซื้อเครื่องปิ้งขนมปัง ไม่ต้องซื้อ กาต้มน้ำด้วยนะครับ เพราะตอนแรกผมก็จะซื้อก็ประหยัดไปได้ไปอีก สี่สิบ ปอนด์ ก็เดี๋ยว ผมจะจัดของให้เสร็จแล้วกันวันนี้ แล้วก็แล้วก็แจ้งช่างให้เขามาซ่อมไอ้ก๊อกน้ำตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อวานผมไม่ได้แจ้งเพราะว่าเดี๋ยวแบบผมยังเก็บของไม่เสร็จเดี๋ยวเขาทำอะไรไม่ได้ ผมว่าผมบ่นเรื่องไม่มีที่เก็บของของที่นี่ไปเยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าผมก็เก็บได้โอเคนะ ผมว่า มีของที่เหมือนซอสอะไรอยู่ข้างนอกของ มีพวกเครื่องปรุงอยู่ข้างบนนั้น แล้วก็อย่างอื่นก็เก็บอยู่ในตู้ได้อย่างแบบครบสมบูรณ์นะครับ ถึงแม้ส่วนใหญ่มันอยู่จะอยู่ใต้เตียงก็เถอะ แต่ว่าประเด็นก็คือไอ้ตู้เสื้อผ้านะโคตรโคตรน่าหงุดหงิดเลย ว่าผมจะหยิบเสื้อตัวนี้ออกมาได้นะครับ เมื่อเช้าผมคุยเหมือนแมวหาอาหาร แมวหาอาหารมันคุยหรอ เออใช่ไหมนั่นคือปัญหาเดียวที่ผมมีสำหรับหอนี้เลยนะ ผมว่ากับโต๊ะที่โคตรเล็กนะครับ แล้วก็เก้าอี้ที่ฝืด เหมือนเขาโต๊ะกับเก้าอี้อะเหมือนเขาอยากให้เรา ไปอยู่ข้างนอกมากกว่านะครับ ที่ข้างล่างเขามี study room ให้เยอะ มีที่ให้นั่งชิลนั่ง เล่นเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู
ผมบอกได้เลยครับว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิป Study Room มาให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันมีที่นั่งเล่นนั่งคุยด้วยครับ มีโต๊ะมาจอง มีโต๊ะสนุกนะครับ มีห้องให้ทำกิจกรรมเยอะมากเลยครับ ห้องดูหนัง ห้องเล่นเกม ห้องเรียนอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็พูดเรื่องนี้ตอนที่ผมมาช้อปปิ้ง ของสำคัญสำคัญนะครับ
จริงๆซื้อของเข้าหอใหม่ก็คลิปน่าจะจบได้แล้วนะครับ แต่ว่าต้องมี รีวิวข้างล่างอีก ก็เดี๋ยวรีวิวให้รีวิวจักรยานก่อนดูซิว่าเราจะไปยืมจักรยานเขาได้ไหมเขาไปกินข้าวเที่ยงกัน มันล็อกอยู่ปะวะ อ๋อ ล็อกอยู่
ใช่ครับได้ยินถูกแล้วที่หอนี้เขามีจักรยานให้ยืมนะครับเพราะฉะนั้นจักรยานที่ผมโดนขโมยไปก็ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่แล้วเพราะว่ายังไงก็ยืมของหอได้อยู่ดี
สภาพตอนนี้นะครับ เป็นอะไรที่ไม่อยากให้ใครรู้สึก ปั่นจักรยานโคตรหนาว ข้ามถนนนะ ปั่นจักรยานโคตรหนาว ตอนฝนตกซะอีก รถเขาจอดให้ ก็ เป็นวันที่ไม่ค่อยดีในการเอาจักรยานออกมาเท่าไหร่นะครับ น่าจะ เดินถือร่มออกมาน่าจะง่ายกว่าเลยช่วงนี้ขอปั่นจักรยานก่อนแล้วกัน เข้าไป ไม่มีแรง นี่ทำไมมันหนักจังวะ เออ นี่ คลิปนี้จะเป็นคลิปมาโชว์หอ แต่ผมไม่รู้โชว์หอไปเยอะเท่าไหร่แล้วมีแต่อะไรก็ไม่รู้มาผสม เออ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปโชว์หอต่อเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูยิมนะครับ ยิมเขามีเขามียิมอยู่ข้างล่างไปใช้ได้แบบฟรีๆเลยเพราะเราจ่ายรวมไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง movie room แล้วกันนะ ไม่ได้จะไปดูหนังแต่จะไปดูบอลนะครับ คืนนี้มีบอล จริงๆเนี่ยมีทีวีอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าอยากโชว์ของอะครับ เดี๋ยวไปดูทีวีห้องนั้น แล้วก็มี study room ด้วยนะครับ ก็คือเป็นห้องเกี่ยวกับการติวอ่ะ มันก็จริงๆ ถ้ามันอยู่ในนี้เรียกว่า study room ใช่ไหม ถ้าไปอยู่ที่ไหนมันเรียกว่าห้องประชุมหมดแหละ เพราะมันคือมันคือห้องประชุมนั่นแหละครับ ระหว่างเดินขึ้นมานะครับ ก็มีคนเล่นพูลเล่นปิงปอง เล่นมาจองกันอยู่ด้วยนะ ก็คือแบบมีมีอะไรให้ทำแน่นอนอ่ะ เออ ในนี้ไม่ใช่ movie แค่อย่างเดียวนะครับ ดูมี PlayStation ด้วย ห้องยังกว้าง โซฟาอย่างดีนะ ทีวี Oh my god สุดยอด แต่ก็คือ ผมต้องไปขอกุญแจจากข้างหน้า reception ทุกครั้งเลยผม ผมทำแบบนี้ไม่ได้ครับทุกคน ผม ผม ผมอายอะครับแต่ไม่เป็นไร ไหนๆก็มาแล้ว ดูขอดูบอลกันแล้วกัน ด้วยปัญหาทางเทคนิคผมต่อทีวีไม่ได้นะครับ แล้วบอลก็โดนนำผมเลย เล่นเล่น พี เอส ห้า แล้วกัน แล้วก็เปิดบอลไว้อย่างนี้แหละ คือจอยก็ทานหมดนะครับ แล้วผมก็ไม่มีเกมใน PlayStation Account ผมที่มันแบบเกมใหม่ๆอะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบ เดี๋ยวดูหนังแล้วกัน แล้วก็ดูบอลไปด้วยนี่แหละ ไปดูห้องนี้อีกรอบหนึ่งแล้วกัน นี่ยังสวย มีทีวี มี พี เอส ห้า นะครับ ถ้าเขาชาร์จ controller วันไหนเดี๋ยวมาเล่นวันนั้น แต่มันก็เขินนิดนึงนะ เพราะว่าแบบตอนเดินผ่านเนี่ยแบบมีคนมองเข้ามาอะไรอย่างงี้ <laughs> มองเข้ามาเห็นคนนั่งดู ดู iPad อยู่คนเดียวนะ ทั้งๆที่มีจอทีวีตั้งใหญ่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็มี gaming อีกที่หนึ่งนะครับ มี พี เอส ห้า อยู่ตรงนี้เหมือนกัน หวังว่ามันจะชาร์จนะ ตอนอยู่ที่ไทยผมคิดถึงของที่อังกฤษแค่อย่างเดียว นั่นก็คือ Chicken Tikka Masala ผมผมหาแล้วนะที่ไทย แต่ว่ามันไม่มีร้านไหนใกล้บ้านเลย ก็เลยคิดถึงอันนี้แบบทั้งวันทั้งคืนอะ มาลองใช้ไมโครเวฟกันดีกว่า แล้วก็มีเตาอบอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ไมโครเวฟแล้วก็เตาอบ ผมก็ต้องเรียนวิธีการใช้เตาอบจริงๆแล้วแหละ หลังจากที่ปีที่แล้วไม่ได้เรียนรู้วิธีการใช้เตาอบเลยเผื่อปีนี้จะได้ทำคุกกี้อะ ใครอยากเห็นผมทำคุกกี้บ้าง ไม่มีใครเลย เขาล้างเตาอบบ้างไหมเนี่ย London Simulator นี่ได้รับประทานจนได้ ขอโทษที่มีเงาแบบนี้นะครับ แต่ว่า คือเขาออกแบบมาให้แบบนี้ สมมติจะนั่งทำงานใช่ไหม นั่งอ่านหนังสือ บูม เนี่ยเงาหัวตัวเองนะ เดี๋ยวผมจะซื้อดวงอาทิตย์ดวงใหม่มาใส่ไว้ในนี้ ใจเย็นนะครับ ใจเย็น เดี๋ยวเราไปยิมกันดีกว่านะ อันนี้วันที่สี่แล้วนะครับ ที่ผมถ่ายคลิปนี้ ใครจะคิดว่าถ่ายคลิปรีวิวหอมันจะ ใช้เวลานานขนาดนี้
ยิมก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ผมมองว่ามันเป็นยิมที่แบบมีครบเครื่องนะ มี Smith Machine ตั้งสองเครื่องนะครับทุกคน น้ำหนักดัมเบลก็มีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะมีแต่ น้ำหนักที่มันหนักๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีเครื่องต่างๆที่เล่นส่วนต่างๆของร่างกาย ผมว่าแบบเล่นได้ครบทั้งร่างกายนะครับ แล้วก็ยังมีที่วิ่งที่ปั่นจักรยาน แต่ที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือมีกระสอบทรายต่อยมวยตั้งสองอันนะครับ ในยิมใหญ่ของมหาลัยเนี่ยมีแค่อันเดียวเอง แต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีใครมาใช้บ่อยแค่ไหน
ออกกำลังกายมาเหนื่อยๆ มาทำอาหารกินกันเถอะครับ มันจะมีสักวันหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ลืม เก็บเขียงมาเนี่ย ผมต้องซื้อใหม่อีกแล้ว เพราะว่า คราวที่แล้วลืมเก็บเขียงมาได้ไงก็ไม่รู้
ในฐานะที่มีครัวเป็นของตัวเองนะครับ ผมอยากทำคลิปทำอาหารโชว์มากเลย แต่ผมอยากรู้ว่าทุกคนอยากดูกันหรือเปล่านะครับ ช่วยคอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะ
เมื่อกี้ก็เป็นมอนทาจการทำอาหารที่ทุกคนเห็นแต่ตูดผมนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ซื้อขาตั้งกล้อง พื้นอ่ะ มันมีฝุ่นเต็มเลย เตาแก๊ส ไม่ใช่เตาแก๊ส เตาไฟฟ้านั้นอ่ะ มีคราบอะไรก็ไม่รู้ผมต้องมาเช็ดเองนะครับ คือเขาจะถามผมทำไมว่าผมย้ายเข้ามาวันที่เท่าไหร่ ทั้งๆที่เขาก็ ไม่ยอมมาทำความสะอาดห้องให้ผมอยู่ดีนะแล้วดูนี่เขาบอกให้แชร์คอนเทนต์นะครับ สร้างคอนเทนต์ ผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะชอบคอนเทนต์นี้ไหม แต่ห้องคุณแม่งโคตรกากเลยกับเงินที่จ่ายเช่าเนี่ยที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ เขาเหมือนจะทำให้เราไม่อยากอยู่ในห้องนี้มากที่สุดอะคือโต๊ะมันเล็กมากเหมือนกันนะให้เราอยากให้แบบไปอยู่ข้างล่างตรงที่มันมีแต่ของดีๆอะ ไม่ได้เมื่อกี้ไม่กูไม่โดนอีกลูก
ต่อไปนี้ผมจะลองรีวิวหอในเทคเดียวนะครับ ถ้าผมลืมพูดอะไรหรือพูดฟังไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคผมว่าผมรีวิวอย่างอื่นมาเยอะแล้วเรามาดูห้องของเราเองกันบ้างดีกว่านะครับ เดินเข้ามาก็จะมีที่แขวนเสื้อโค้ทให้นะครับ ผมก็ใช้แขวนร่มแล้วก็กุญแจ เดินต่อมาเข้ามาอีกหน่อย ก็จะเจอประตูเปิดห้องน้ำนะครับเราเปิดไฟตรงนี้ปึ๊บเปิดประตูเข้ามาในห้องน้ำที่มืดเกือบจะตื้อตื่นนะครับ แต่อย่างน้อยก็มองเห็นได้ หอมที่สุดในห้องละในห้องน้ำผมเนี่ย <coughs> ก็จะมีส้วมที่พังนิดหน่อย เพราะว่ามันหลุดไปข้างหนึ่งนะครับ แล้วก็ฝักบัวที่แห้งหรือเปล่า โอเคแห้งเข้ามาได้ ที่มีอยู่ข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ฝักบัวที่มีตรงนี้ แต่ว่าหมุนไม่ได้ แล้วมันน้ำมันก็ออกมาแบบแบบใหญ่ๆอ่ะ มันไม่ได้ออกมาเป็นฝอยๆอ่ะ ของข้างบนก็ไม่มี no pressure นะครับ ออกมาแบบเบาๆ ทางซ้ายก็จะมีแท่นไว้ให้วางนะครับ แต่ว่าไม่ได้มากับถ้วยนี้นะ ถ้วยนี้ต้องไปซื้อมาเอง ในกระจกก็จะมีที่ใส่ของนะครับผม ข้างใต้ซิงก์ก็จะมีที่ใส่ของที่ใส่ของในตู้ในห้องนี้เยอะกว่าห้องข้างนอกอีกนะครับ ดังนั้นยังไม่ได้จัดใจเย็นๆ เดินออกมา ก็จะมาเจอกระจกอยู่ทางฝั่งนี้นะครับ แล้วก็เตียงอยู่ทางฝั่งข้างหลังนะครับ อันนั้นคือโคมไฟของผมนะครับ โอ้ มันไม่โฟกัส แต่ว่าเตียงก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เตียงเล็กกว่าที่หอที่แล้วของผมอีกนะครับ ทั้งที่หอที่เรามันเล็กกว่า โอเคไม่เป็นไร ข้างใต้เตียง อุ้ย ไปซักผ้ามา ไม่ได้ ยังไม่ได้เก็บที่ข้างใต้เตียง ก็จะมีที่เก็บของอีกนะครับ จะเก็บเช่น เอ่อ กระเป๋าเดินทางอะไรอย่างนี้นะครับ ฮีเตอร์ เล็กเท่านี้ เล็กนิดเดียว เดินเข้ามาอีก ก็จะเจอตู้เสื้อผ้าหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีครัวที่มีแท่นเคาน์เตอร์ครัวตามปกติเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ที่มีก๊อกที่ครัวนะครับผม แล้วก็จะมี ที่ดูดควัน มีเตาไฟฟ้าที่มันเหนียวมากนะครับ ก่อนที่ผมจะมาใช้ แล้วผมต้องเป็นคนเช็ดเองนะ แทนที่เขาจะล้างห้องให้ก่อนผมเข้ามา ก็จะมีที่ใส่ของให้อยู่ แล้วก็ที่ใส่ของอันนี้ก็เหมือนกันแต่อันนี้มันจะแคบหน่อยนี่ มันแคบ หันมาฝั่งนี้ก็จะมีโต๊ะที่รกอีกแล้วนะครับ เพราะใจเย็นๆผมเพิ่งย้ายเข้ามา ก็มี Spotify เปิดอยู่ คีย์บอร์ดของ G-Conic ดีมากนะครับ คนไทยทำ เพิ่งไปซื้ออันนี้มาด้วยนะครับ เอ่อ ธูป ไม่ใช่ธูป diffuser ให้กลิ่นมันหอมๆหน่อย มีทีวีที่เปิดติดแต่ว่าใช้ไม่ได้นะครับ โต๊ะก็ประมาณนี้แคบมากโต๊ะดูดิ โน้ตบุ๊กผมถึงตรงนี้โคตรแคบนะครับ โต๊ะสั้นด้วยนะ แค่นิดเดียวเอง หันมาฝั่งนี้ราวตากผ้าของผมเอง ก็จะมีถังขยะใบที่หนึ่ง ถังขยะใบที่สอง แล้วก็ถังขยะใบที่สามนะครับผมให้มาทำไมเยอะแยะก็ไม่รู้ แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้า number two ที่ฝั่งตรงนี้ก็จะมีที่ว่างทำไมเขาไม่เอามาต่อกันนะครับ ตู้เสื้อผ้านี้ <laughs> ก็เลยใส่ได้แบบมันเออลองคิดดูว่ามันจะใส่ได้แค่ไหนแล้วกันนะครับ เท่านี้ก็ประมาณเขาเรียกว่าอะไรนะ คืบหนึ่งศอกหนึ่งเออนั่นแหละ ฝั่งตรงนี้ผมก็จะวางตะกร้านะครับ แล้วในนั้นเมื่อเช้าเพิ่งเห็นตอนเอาผ้าไปซักนะ มีแมลงตายอยู่ในนั้นด้วยนะครับ วิวตรงนี้ก็จะเป็นหลุมศพนะครับ หลุมศพเต็มเลย ถ้าใครเห็นนะนู่นหลุมศพเต็มเลย แต่วิวนี้ก็ยังดีกว่าวิวจากที่อื่นนะครับ ผมเลือกตรงนี้เพราะมันแบบมันดีที่สุดแล้วแหละสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ถ้าใครอยากเห็นผมเรียนวันแรกที่มหาลัยนี้ ลองคลิกคลิปนี้ดูครับ